กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับแม่มณีอีกคือเก่านะจ้า จ้ามื้อนี้แม่มณีสิพามาเฮ็ดขันหมากเบ็งกลีบคอเสื้อเนาะพี่น้องนี่จ้าก็มีลวดเนาะจ้า แล้วก็ดอกรักเนาะจ้าแล้วก็ใบตองที่จะมาเฮ็ดเนาะพี่น้อง อ่าดอกรักก็ฉีกออกไป ข้างหนึ่งเนาะจ้าว่าให้มีสี่ให้มีสี่อันเนาะพี่น้อง บ่ให้มีห้าอันเนาะจ้าเพื่อว่าจะได้ใส่ถนัดกว่าเก่าเนาะจ้า จ้าเริ่มเฮ็ดกันเลยเนาะพี่น้อง ก็เอาดอกรักทาบไว้ตรงกลางเนาะพี่น้องแล้วก็ อ่า พับมา ครึ่งหนึ่งเนาะจ้าทางพุ่นก็ต้องพับอีกครึ่งหนึ่ง ต้องจับแน่นๆจักหน่อยเนาะพี่น้องเพราะว่า แม่มณีบ่มีปืน ยิงกาวเนาะจ้าปืน กาวเนาะพี่น้อง ก็จับให้มันแน่นจักหน่อยๆเนาะพี่น้อง อ่าแล้วก็พับ ขวา อ่าบัดนี้ก็มาพับซ้ายเนาะพี่น้องทบ จ้านี่ก็ เสร็จแล้วเนาะพี่น้อง ก็แม็กเลยเนาะจ้าก็เฮ็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะ จ้าก็เฮ็ดไปแบบเรื่อยๆเนาะพี่น้องจนกว่าสิครบ ตามจำนวนที่ต้องการเนาะจ้า จ้าดอกไม้นี่ก็ อ่าบ่จำเป็นจะต้องเป็นดอกรักเนาะจ้าใช้ดอกพุดก็ได้เนาะพี่น้อง พอดีดอกรักแม่มณีมีเนาะพี่น้องก็เลยเอา ดอกรักมาใส่ก็ดู เก๋ไปอีกแบบหนึ่งเนาะจ้า จ้าเสร็จแล้วก็มาม้วนยอดกันเลยเนาะพี่น้อง อ่าม้วนยอดนี่ก็ เอาลวดใส่เข้าไปนำเนาะจ้า เพื่อว่าสิได้ดัดโค้งได้ง่ายตามที่เรา สิอยากดัดเนาะพี่น้อง จ้าทีนี้เราก็มาเปียยอดเลยเนาะพี่น้อง นี่จ้าเปียยอดประมาณเจ็ดชั้นเนาะจ้า ขันหมากเบ็งกลีบคอเสื้อแม่มณีก็เฮ็ดตามสไตล์แม่มณีเนาะจ้า ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้อง จ้า เสร็จไปอีกขั้นตอนหนึ่งแล้วเนาะพี่น้อง อ่า ก็มาเบิ่งขั้นตอนใหม่เนาะจ้า ก็เอากลีบคอเสื้อเนาะจ้า มาเข้าช่อเนาะพี่น้อง ก็เจ็ดชั้นคือเก่าเนาะจ้า จ้า เสร็จแล้วก็ปิดความเรียบร้อยเนาะพี่น้อง นี่จ้าขั้นตอนเสร็จไปอีกขั้นตอนหนึ่งเนาะจ้า ต้องเก็บความเรียบร้อยนำเนาะพี่น้อง จ้า เสร็จแล้วเราก็มาดัด เอาความโค้งที่เราต้องการเนาะจ้า นี่จ้า ดัดโค้งเข้าไปงอๆเนาะพี่น้อง อ่า ปลายก็ดัดเนาะจ้า นิดหน่อยเนาะจ้า เพื่อความสวยงามสิเอาส่ำใดก็ดัดเอาเนาะพี่น้อง เสร็จแล้วก็มาม้วนกลวยกันเลยเนาะจ้า จ้า ทีนี้ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายเนาะพี่น้อง ก็มาประกอบขันหมากเบ็งกันเลยเนาะจ้า นี่จ้า ก็ค่อยประกอบเอาเนาะพี่น้อง แม่มณีใส่ตะปูเข็มเนาะจ้า ปักลงไปเพื่อความแน่นหนาเนาะพี่น้อง นี่จ้า ก็ค่อยประกอบไปทีละอันเนาะจ้า จ้า เสร็จสรรพเรียบร้อยเนาะพี่น้อง ขันหมากเบ็งกลีบคอเสื้อเนาะจ้า สี่ทิศเนาะพี่น้อง จ้าแม่มณีขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งในประเทศและต่างประเทศเนาะจ้า ที่เข้ามาให้กำลังใจอยู่เรื่อยๆเนาะจ้า ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้แม่มณีนำเด้อจ้า เป็นกำลังใจให้แม่มณีทำคลิปต่อไปเนาะจ้า พ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้อง กราบสวัสดีค่ะ